สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับเพจปันแอ่วนิคมพัฒนา ซึ่งวันนี้เป็นวันพระนั่นเองนะคะ วันอาสาฬหบูชา ช่วงเช้าก็ไปทำบุญอิ่มใจกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ช่วงบ่ายนี้เราก็จะนำทุกท่านให้ไปพบกับการหล่อดิน ซึ่งการหล่อดินนี้จะเป็นยังไง ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ลำปางขึ้นชื่อในเรื่องของเครื่องปั้นดินเผา และมีทรัพยากรทางด้านดินขาวเป็นจำนวนมาก วันนี้เราจึงนำเสนอในส่วนของการขึ้นรูปกระถางดินเผา โดยวิธีการหล่อดิน ซึ่งจะเป็นยังไงนั้นไปชมกันเลยค่ะ
นะคะเราอยากจะถามป้านีว่าที่ป้านีทำอยู่นี้เขาเรียกว่าอะไรคะ
เออเป็นกระถางดอกไม้
อืม
กระถางดอกไม้จากสวน
อืม มีกระบวนการวิธีทำอะไรยังไงบ้างพอบอกได้ไหมคะ
ก็ขั้นแรกเลยก็จะมีการออกพิมพ์
อืม
ออกแบบพิมพ์
ออกแบบพิมพ์
อ่า แล้วก็มาทำออกออกเป็นพิมพ์พอพิมพ์เสร็จ ออกเป็นโมเดลเป็นพิมพ์เสร็จก็มาทำเป็นลูกพิมพ์อีกเนาะ ทำเป็นลูกพิมพ์แล้วก็เอามาหล่อแบบเนี้ย
แสดงว่าที่นี่มีคนทำคนทำออกออกแบบพิมพ์
ใช่ คนทำแบบ อ่า
อืม
แต่ถ้าหากว่า ลูกค้าต้องการ เขาก็เอามาเสนอให้เราได้
ซึ่งการหล่อน้ำดินนี้เราจะต้องมีพิมพ์เพื่อใช้ในการหล่อดิน และการทำพิมพ์นี้เองเป็นเสน่ห์ของการออกแบบที่เราจะนำเสนอ และนี่คือวิถีชีวิตจริงๆ ในช่วงวิถีแห่งโควิด ต้องปรับตัวและต้องสู้กันต่อไป พบกับพวกเราและติดตามพวกเราได้ที่เพจ ปันแอ่วนิคมพัฒนา สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ